สายกดสายแรงต่ำอยู่ต้องตัดออกสายมันถลอกช็อตลัดวงจร ตัดได้หมดตัดได้หมด กำแพงสูง สองเมตรห้าสิบ จับไม้เอาไม้ไผ่เกาะไว้ด้วยนะ จะได้จับไม้ไผ่ด้วย เอาไม้ขัดขาไว้ เออ นั่นแหละ โชว์เหนื่อยอ่ะ กำลังตัดอยู่ ใช้เลื่อยไฟฟ้า โอเค